มื้อนี้เสนอตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง ตำบักหุ่งขนมจีนค่ะ แคบหมูนะคะเพื่อนๆ ตำบักหุ่งขนมจีนแซ่บๆ ขนมจีนเหนียวนุ่มค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่คะเพื่อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆมื้อนี้ ผักก็มีผักบุ้งนะคะ ผักกันจองพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้พี่น้องค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่คะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ แซ่บๆนำกันมื้อนี้พี่น้อง หน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บพี่น้องค่ะ มึงนะ บรรยากาศก็ออกร้อนๆ ต้องกินเผ็ดๆนะคะเพื่อนๆ ต้องทานเผ็ดๆ ส้มตำเผ็ดๆมื้อนี้ กากหมูแซ่บๆพี่น้องค่ะ กากหมูกรอบๆ กรอบดีพี่น้อง แซ่บ